ที่ทำให้ปลาในตัวเมียมีขนาดเล็กลง นะคะ ในการแปลงเพศเราก็ให้ทานเป็นฮอร์โมน 17 อัลฟาเมทิลเทสโทสเตอโรนนะคะ ให้กินผสมกับปลาป่นแล้วก็ละอ่อนประมาณ 21 วันนะคะ อ่านดูต่อด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เป็นเกษตรแบบผสมผสานนะคะ จุดนี้เนี่ยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ในการทำเกษตรแบบครบวงจรนะคะ ซึ่งเราได้มีการน้อมนำเอาหลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 23 งานสาธิตนะคะ ซึ่งก็มีทั้งการปลูกพืชแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ผสมผสานกันไป เช่นการเลี้ยงไส้เดือน การเลี้ยงจิ้งหรีด การเลี้ยง ปลาผสมผสานกับสัตว์ปีกนะคะ ในเรื่องของการปลูก ไม้ผลนะคะ ร่วมกับการเลี้ยงสัตว์ปีกด้วย และยังมีการทำไร่นาแบบผสมผสมด้วยนะคะ1ไร่1แสนทำได้ยังไงนะคะ ถ้ามีโอกาสก็มาดูในจุดนี้ว่าในพื้นที่นาเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนอกจากปลูกข้าวนะคะ และด้านซ้ายมือของท่านค่ะ ตรงนี้คืองานศึกษาและพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินนะคะจุดนี้ก็มีงานสาธิตการปรับปรุงดินในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่นที่แปลงก็จะมีการปลูกปอเทืองสโนแอฟริกันเป็นพืชปรับปรุงดินนะคะ แล้วก็หญ้าแฝกด้วยหญ้าแฝกก็มีหลากหลายสายพันธุ์ที่เราพบในประเทศไทยของเรานะคะ โดยแบ่งหลักๆเป็นแบบลุ่มแล้วก็แบบดอนนะคะ ก็เป็นเสมือนกำแพงธรรมชาติที่มีชีวิตนะคะ ป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้นะคะทำให้ดินร่วนซุยนะคะรากของเขามีความยาวลึกธาตุแล้วก็อาหารนะคะให้กับไม้ผลของเราด้วย และด้านขวามือค่ะ ตรงนี้คืองานศึกษาและพัฒนาในส่วนของด้านข้าวนะคะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะลงนาปีใช่ไหมคะ ในแปลงของเราก็จะมีการรวบรวมพันธุ์ข้าวอยู่ประมาณ 80 กว่าสายพันธุ์ และมีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกจำหน่ายโดยกลุ่มสหกรณ์การข้าวนะคะที่รวมตัวกันมีการจำหน่ายข้าวนะคะ ก็รายได้หลักล้านนะคะ ปัจจุบันนี้มีประมาณ 10 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ แล้วก็พันธุ์ภูพาน1นะคะ เป็นพันธุ์ที่คนนิยมกำลังปลูกเยอะ เนื่องจากผลผลิตมากนะคะ เมล็ดต่อรวงประมาณ 150 เม็ดได้โดยประมาณนะคะ นุ่มค่ะ แต่ว่าไม่หอมเท่ากข6นะคะ ถ้าเกิดทางพี่น้องเราสนใจก็สามารถที่จะมาติดต่อขอซื้อสายพันธุ์ได้ นี่คืองานศึกษาและพัฒนาปศุสัตว์นะคะ ซึ่งจุดนี้ก็มีการพัฒนาวิจัยสายพันธุ์สัตว์ 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ใน 4 ชนิดท่านไหนรู้บ้างว่ามีอะไรบ้าง อยู่ในสกลต้องรู้นะคะ 4 ดำมหัศจรรย์ของสวนภูพานมีอะไรบ้างคะ ดำอะไรบ้างคะ 1 ตามป้าย อ้าว ป้ายอยู่ไหน 1 ก็คือไก่ดำภูพานนะคะ 2 คือสุกรภูพาน ดับที่ 3 คือโคเนื้อภูพาน และดับที่ 4 ของเราคือกระต่ายดำภูพานนะคะ วันนี้ขออนุญาตแซวเล่นนะคะ รวมคนดำมันล้นปีด้วยเป็นดำที่ 5 นะคะ อ้าว ใครดำไม่ให้กลับภูพานนะคะ จะให้อยู่ที่ภูพานเลยนะคะ มาดูงานวิจัย อีกอันนึงของเรานะคะ ด้านขวามือตัวนี้คือการเลี้ยงแพะดำภูพานนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ ตัวสีดำนั่นคือสายพันธุ์ Black Bengal ค่ะ ตัวเล็กแต่ให้ลูกดกนะคะ ออกลูกครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2-4 ตัวต่อคอกนะคะ แล้วก็ตัวสีขาวคือสายพันธุ์จำนาปาลีค่ะ ตัวนั้นมาจากประเทศอินเดียนะคะ ลักษณะโครงสร้างสูงใหญ่ให้นมนะคะ และด้านขวามือของเรานี่คือกระต่ายดำภูพานกระต่ายดำภูพานนี้เราพัฒนาสายพันธุ์เพื่อการบริโภคนะคะ ไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามหาวิธีการเลี้ยงแล้วก็สามารถเป็นอาหารของเรานะคะ ซึ่งให้โปรตีนสูงพอสมควรเลยนะคะและด้านซ้ายมือคือไก่ดำภูพาน ปัจจุบันนี้พัฒนาสายพันธุ์ภูพาน2ขนสีขาว แล้วก็ภูพาน3ขนสีเหลืองทอง ภูพาน4จะเป็นสีขนหวายดำ คือเอาทั้ง3สีนะคะ มารวมกันไว้ใน ดำที่4นะคะ ตัวเดียวเลย แต่ด้านขวามือของเราคือโคเนื้อภูพาน เป็นโคที่นำเข้านะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ปัจจุบันนี้พัฒนาสายพันธุ์นะคะ โดยใช้วิธีการเลี้ยงที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน แต่ยังคงความดีของเนื้อที่นุ่มอร่อย ไขมันแทรกสูงอยู่นะคะ และก็สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพพื้นที่ของเราได้ด้วยนะคะ เกษตรกรท่านไหนสนใจก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงได้ที่นี่ทานเพื่อบำรุงสมรรถภาพทางเพศ แคปซูลขาวองอ่อนนี้ช่วยได้ หรือสุภาพสตรีท่านไหนที่มีบุตรยากปวดรอบเดือนนะคะท่านไหนปวดหลังปวดเอวนะคะ พวกนี้ทานได้หมดเลยทำให้อาการของเราดีขึ้น ที่พูดไปทั้งหมดนี้ก็คือมีคนการันตีแล้วนะคะ จากบางคนที่ไปทำกิฟไปทำผสมมาหลายๆที่แล้วก็ไม่ได้ลูกสักทีหนึ่งพอกินยาแคปซูลขาวบางอ่อนนะคะ ก็มีบุตรขึ้นมา บางรายนะคะ บางคู่ตั้งชื่อเป็นน้องกวางเลยนะคะ และด้านซ้ายมือของเราต่อมาตรงนี้คือพื้นที่ของงานพืชสวนนะคะ เป็นพืชสวน2นะคะ ซึ่งก็มีการทดลองปลูกไม้ผลเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะ หลากหลายเลย อย่างเช่นมังคุดนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ผลผลิตเลยนะคะ ไปด้านในก็เป็นสวนลองกอง ถัดมาโซนด้านนี้นะคะ มีเงาะโรงเรียนมะปรางหวานมะยงชิดนะคะ ถ้าเกิดก็น่ามาอบรมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรามาดูวิธีการปลูกการดูแลรักษา แรกๆก็ต้องดูแลนิดนึง แต่พอ 5-6 ปีไปเนาะเรารอเก็บผลผลิตแล้วก็ขายอย่างเดียวเลย ก็ถือได้ว่าอย่างทุเรียนนี่ค่ะปลูกยังไงมังคุดปลูกแบบไหน วิธีการดูแลรักษายังไงก็สามารถมาอบรมเรียนรู้ได้ เรามีหลักสูตรในการอบรมนะคะ ทั้งในส่วนของวิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีต่างๆ เช่นการติดตาการทับกิ่งการตอนการเสียบยอดพวกนี้มาได้หมดเลย ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงฤดูทำนาเนาะก็จะเห็นได้ว่าชาวบ้านแถวนี้นะคะที่อาศัยอยู่ร่วมกันเรามีความสัมพันธ์อันนี้ด้วยกันนะคะ เพราะว่ามีชาวบ้านแถวนี้หลายท่านที่ถวายพื้นที่ให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อใช้เป็นศูนย์ต้นแบบของภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยบางท่านก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่นี่นะคะเราก็อยู่ร่วมกันเลยนะคะ มีประมาณ 8 ท่านนะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่อีก 9 ท่านก็จะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านนะคะ โดยประมาณ แล้วก็ น้ำส่วนหนึ่งนะคะ ที่ศูนย์ภูพานเนี่ยเรามีอ่างเก็บน้ำตาดไทยใหญ่เป็นอ่างที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชดำริให้สร้างขึ้น แล้วก็ส่งน้ำมาให้ประชาชนในหมู่บ้านบ้านนานกเขาได้ใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีด้วยนะคะ ตรงนี้แต่มาทำนาปังก็ได้นาปีก็ได้นะคะ พื้นที่แถวนี้ก็จะโชคดีหน่อยนะคะ ซ้ายมือท่านค่ะ ตรงนี้ก็เป็นงานพืชสวนหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ทดลองปลูกในส่วนของลำไยนะคะ ก็มีลิ้นจี่นครหนึ่งหรือว่านครพนมหนึ่งสำหรับพันธุ์นี้ก็เหมาะที่จะปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ ให้ผลผลิตดีนะคะ ลูกโต รสหวานอมเปรี้ยวแล้วก็ไม่ฉ่ำน้ำด้วยนะคะ ตัวทางด้านซ้ายถัดมาตรงนี้เป็นพื้นที่ของงานพืชไร่ค่ะ ซึ่งเรามีการทดลองปลูกพืชไร่หมุนเวียนตลอดทั้งปีเลยนะคะ อย่างเช่นช่วงนี้ก็ปลูกเป็นเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ ถั่วพุดดำอุบลราชธานี มีอ้อยคั้นน้ำนะคะ ถั่วลิสงขอนแก่นของก็เพิ่งได้ไถไปแล้ว แล้วก็สำหรับสายที่ชอบมานะคะ แล้วก็ รบกวนประชาสัมพันธ์ต่อไปด้วยเนาะเผื่อใครอยากถ่ายภาพ หรือว่าใครอยากแต่งงานในช่วงนั้นนะคะ ตรงนี้มาเลยค่ะพรีเวดดิ้งได้นะคะ เราไม่ห้ามนะคะ ด้านขวามือของเราค่ะ ตรงนี้คือพื้นที่ของกิจกรรม เพาะเห็ดนะคะ ซึ่งเราก็มีการทดลองเพาะเห็ดนะคะ อย่างเช่น เห็ดพื้นบ้าน เห็ดเศรษฐกิจ เห็ดสมุนไพร มีโรงเรือนเห็ดนางฟ้า เห็ดขอนขาวนะคะ มาเรียนรู้วิธีการทำได้ตั้งแต่การผสมนะคะ การฉีดเชื้อ การเปิดดอก การดูแลรักษาทุกอย่างเลยนะคะ ในด้านนี้ค่ะ คือออฟฟิศของงานศึกษาและพัฒนาป่าไม้ติดต่อขอรับต้นไม้ที่จุดนี้นะคะ ท่านไหนต้องการขอในปีต่อๆไปนะคะ น่าจะได้ประมาณ 50 ต้นต่อท่านโดยประมาณ กรณีหน่วยงานทำโครงการเข้ามาก็จะได้มากขึ้นหน่อยนะคะ ด้านขวามือของเราค่ะ ตรงนี้คือต้นยางนา นำมาจากบ้านน้อยจอมศรีจังหวัดสกลนครนะคะ ความเป็นมาของเขาอายุประมาณ 300 กว่าปีแล้วนะคะ เขาโดนฟ้าผ่ายืนต้นตายตั้งแต่ปี 2548 ค่ะ ปี 2551 งานศึกษาและพัฒนาป่าไม้จึงได้นำมาไว้ที่นี่นะคะ ที่เห็นขาวๆนั้นไม่ใช่ลายไม้นะคะ เป็นลายแป้งค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลท่านไหนที่มีความเชื่อในเรื่องเราวันนี้นะคะ ในการนั่งรถรางของเรารอบๆศูนย์นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอบรมกันที่แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เป็นไงคะเร็วไหมคะ 2,300 ไร่นะคะ เราไม่ได้เดินเข้าไปเฉยๆหรอกค่ะ แต่ก็เดินเข้าไปคือก็ได้ใช้เวลาหลายวันพอสมควร นะคะ ซึ่งด้านในเรามีการทำในส่วนของ โมเดลนะคะ การบริหารจัดการน้ำอยู่ แล้วก็มีสะพานสกายวอล์กด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการไปถ่ายภาพเช็คอิน ด้านบนก็มีจุดมุมถ่ายภาพวิวสวยๆให้รับชมวิวด้วยนะคะ และในอนาคตก็จะอยากไปเดินนะคะ ในช่วงเย็นมาถ่ายภาพได้นะคะ เดี๋ยวให้รถจอดสนิทก่อน แล้วก็เดี๋ยวเชิญลงด้านขวามือนะคะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะนั่งบนเฮือนก็ได้นะคะนั่งตามตรงนี้ก็ได้ค่ะ แบบ ค่ะนั่งข้างบนก็ได้นะคะ เอาแบบเป็นกันเองนะคะไทเฮานะคะ ค่ะอันคิดซะว่าอยู่เฮือนเจ้าของนั่นแหละค่ะ ง่ายนะคะ ให้ได้เรียนรู้กันนะคะ เรียนเชิญมาทางนี้ก่อนนะคะมาทางนี้ก่อนนะคะ
อันนี้มันยัง โอ้
เอามาทางนี้ก่อนด้วยค่ะเด้อ
โอ้ตัวนี้ตัวเหลือง
ป่าคมมาชมป่า
ก็จะมีตั้งแต่
ป่า
นะคะ มีพี่คำผุนบัวทรา
ป่าไม้เดียวกัน
ป่าไม้
ชนะคะ ใส่พี่คำผุน
เดียวกัน
เดียวกัน
คะพี่คำผุน พี่คำผุนค่ะนะคะ มีพี่โทนะคะจริยาสุพรรณเมืองนะคะ
วันนี้
พี่หน่อยปิยดาประพิมพา นะคะพี่ตุลสุทธิบัตรพงศิรินะคะจะไปใส่แล้วนะคะเดินมานะคะนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกันนะคะ ใน4ส่วนนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่30 30 30 10นะคะ พอแบบแม่นอีหยังพอว่านะคะบริเวณบอกเลขนะคะ ถ้าอยากได้เลขไปขูดเอาอยู่ขอดใบยางนะคะ มีนะคะ 30% แรกคือแหล่งน้ำนะคะ 30 เศษนั่นคือ
มูลไส้เดือน
ต้องมี
ดูนะครับน้องๆนักศึกษาฝึกงานเขากำลังร่อนอยู่นะครับ
น้ำใช่ไหมคะ เราต้องมีแหล่งน้ำนะคะ
หลังจากเราร่อนเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรลูก
ในแหล่งน้ำนะคะเราจะแบ่งพื้นที่นะคะ
เอาไปทำเป็นปุ๋ยครับ
โอ
เราจะทำการนะคะ
ทำเป็นปุ๋ยเพ้ราะแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของเรา
ขุดสระนะคะขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะ
จะเป็นเกษตรอินทรีย์ครับ
เพื่อเอาไว้นะคะ
อินทรีย์ครับ
อืม
เก็บน้ำในช่วงฤดูฝนนะคะ
อันนี้คือ
หรือนะคะเอาไว้เพื่อรองรับน้ำนะคะ
ปุ๋ยครับ
จากห้วยหนองคลองบึงหรืออ่างเก็บน้ำที่อยู่ใกล้ๆทั้งหมด
อืมโอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ
นะคะ อันนี้คือส่วนย่อๆนะคะนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเรื่องอันดับหนึ่งเลยเนี่ยแหละค่ะ คือพระองค์ท่านทรงบอกว่า ทรงมีพระราชดำริว่าถ้าเราจะทำการเกษตรเราต้องมีแหล่งน้ำ เนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยต้องเมื่อเราขุดบ่อแล้วใช่ไหมคะ เราขุดบ่อแล้วเรากักเก็บน้ำนะคะ ไว้ได้แล้ว ในบ่อนั้นเราต้องมีการนะคะ ในบ่อนั้นก็ยังต้องมีการ นะคะ เลี้ยงปลานะคะค่ะ ปกติถ้าอยู่คนเดียวจะเป็นคนเงียบๆค่ะรู้แต่ไม่ค่อยปากคนไหนนะถ้าอยู่คนเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าไม่จะเป็นจะไม่ค่อยปากน้ำไผ่นะคะ แต่ถ้าได้จับไม้ปุ๊บปานผีสิงนะคะ มือสิไม่ได้ออกจากไม้เลยนะคะ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ค่ะนะคะความลึก4 เมตรนะคะ ความลึก4 เมตรค่ะ สังเกตได้นะคะว่า ตรงนี้นะคะที่เป็นคอกอาหารปลาที่หนูบอกไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นคอกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จำเอากลับไปปรับใช้ได้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเราใส่ลงไปก็จะค่อยๆย่อยสลายย่อยสลายเมื่อมันย่อยสลายเกือบหมดเราก็เติมอีกนะคะ เวลาเราถางหญ้ามื้อนี้เนาะถางหญ้าถางหยังอันเกี่ยวข้าวเสร็จมีฟางข้าวเวียงเขาก็ใส่ลงไปใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไปมันจะค่อยย่อยสลายค่อยๆกลายเป็นแพลงก์ตอนนี่แหละค่ะ อาหารปลาเราก็จะมีกินตลอดนะคะ อันนี้กรณีที่เราไม่มีเวลานะคะ ให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้จะช่วยเสริมได้และที่สำคัญมันช่วยประหยัดต้นทุนรอบขอบบ่อด้วยนะคะ เราจะปลูกหญ้าแฝกรอบขอบบ่อนะคะ บางท่านบอกว่า ปลูกตะไคร้ได้อยู่บอกคะ อันนี้เคยเห็นหลายรายแล้วนะคะเพื่อนมีบ่อและชอบเอาตะไคร้ไปปลูก หนูบอกเลยน้ำขึ้นนะคะ มันจะกัดเซาะเข้าไปเลยในซอกตะไคร้นะคะ ในซอกกอตะไคร้น้ำลงเห็นเลยค่ะหูจง นะคะหูจงโป่งเลยบัดนะคะถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ค่ะ โดยการขยับออกมาห่างขนาดนี้เห็นไหมคะของพวกหนูจะปลูกมาห่างขนาดนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถึงบอกแนะนำนะคะ เพราะว่าที่เลือกปลูกหญ้าแฝกเพราะหญ้าแฝกความยาวของรากหญ้าแฝกจะอยู่ที่ 15 เมตรถึง 20 เมตรนะคะ มันจะช่วยยึดเกาะหน้าดินไว้ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ในศูนย์ภูพานเราจะอยู่ที่งานพัฒนาที่ดินนะคะเขาจะมีสายพันธุ์หญ้าแฝกหลากหลายชนิดนะคะ เพื่อให้เราได้ ขอนะคะ เวลาไปปลูกเขาก็จิ้มเอาแค่ อัน กีบหนึ่งค่ะก็กีบหนึ่งนะคะ กีบหนึ่งเอาไปปักซ้ำคือดำนาเนี่ยแหละแล้วพอนั้นมันจะแตกกอนะคะ เหมือนสายพันธุ์ของเราเราเลือกสายพันธุ์สงขลานะคะ สายพันธุ์สงขลาจะเหมาะสมกับทางภาคอีสานนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มุยอินเดียนะคะ หมามุยอินเดียนะคะ นะคะหมามุยอินเดียจะแตกต่างกับหมามุยไทยนะคะ เพราะว่าหมามุยอินเดียนั้นนะคะเขาจะมี เราสามารถจับได้นะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวนะคะ แต่ถ้าเป็นหมามุยไทยนั้นนะคะขนของเขานะคะจะระคายเคืองต่อผิวมาก แต่เราจะมีวิธีในการจับ